So you want me to do one less job? Yes, this is the one. I am sure of it. Alright then, I'll make sure to get the perfect shot, and then we will be the first person to find evidence of the paranormal. Will your family be okay with it? I'm sure they're gonna understand.
อือหือ
ใครมายืนซ้อนกูเนี่ย
ไม่รู้รอดอยู่
โอเคเรามาแล้ว
เออขยับได้แล้ว
เวียมายัง
ที่ ที่
โอเคแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทางขวานะเอกไม่งั้นเอกจะเจอไอ้ตัวแขวนคอ <chuckles>
ฮะไหนวะ
แต่ไม่
I believe so.
ถ้าเอกยังไม่ได้เปิด
It's an in and out job anyways, so just tell me where to go.
เปิด ไฟ
The sooner this gets done, the better.
เนี่ยถ้าเอก เสร็จเนื้อเรื่องแล้วใช่ไหมถ้าเอกเดินไปทางนั้นน่ะ
แล้ว
เดี๋ยวกู
แล้วมันไม่มีวิธีเอา อี เอ็ม เอส ลงเหรอ
ก็กด Q ไง
กดคิวอีกรอบไหมเนี่ยนี่แหละ new object ให้หาไอ้คำสุดท้ายมันแปลว่าอะไรบอส
อืม theater ก็คืออ๋อ theater theater คือโรงละคร
ก็คือให้หาลงละคร
เออหาทางไปลงไปทางไปโรงละครอ่ะ
หาทางไปลงละครนะ
นี่รูปใครเนี่ย
ไม่รู้
Hmm, the door seems to be locked. Seriously, can't you force your
ประตูตรงนั้นล็อกเหรอ
ใช่
แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
Locked with heavy
หาทางไงแหละ
planks.
สำหรับเกมแบบนี้
เราไปเราจะโดนไหม
เราก็ไม่รู้ new object ก็คืออันนี้คืออะไรให้หาทางไปใช่ไหมเนี่ย
Tickle around the building บอกให้ไป
เอารูป
Quite useful.
อ่าให้ไปสำรวจรอบๆไอ้ตรงตึกอ่ะ
ใช้เทียนดีกว่าเทียนมันมันจะมีบนหมดไหมเนี่ย
เทียนไม่น่ามีแต่ไออันนั้นน่ะน่าจะมี
โอ้โห
ทำอะไร
วิ่งเปิด วิ่งเปิดทุกตู้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออวิ
ว่าแล้วเชียวว่าเข้าไปตรงนั้นมันต้องมีอะไร
เขายื่นเขายื่นหนังสือมาให้อะหยิบได้ไหมเนี่ย
อะไร
อ่ะหยิบได้
อาริกาโตโกไซมัส
ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรที่มันหลอนๆเพราะว่าต้องมีอะไรโผล่มา บอสมาหยิบหนังสือนี่หยิบไปยังวะ
ไม่ถ้าหยิบคนหนึ่งมันก็ได้หมดเลยไง
มัน
เอาเหรอไม่รู้ไง
มันไม่มีให้หยิบ
ก็แปลว่าก็อ่าเราไม่รู้ไง
เขายังเปิดตู้ไม่หมดเลย
อืม
ตั้งแต่เปิด
มันมีเหรียญอยู่อะ
เหรียญเหรอ เหรียญเอาไปใช้อะไรวะ
อ้าวบางตู้มันก็มีเหรียญน่ะเอกดูสิเขามีกี่เหรียญน่ะ <chuckles>
ดูไงวะ
เนี่ยขวา
ฮะ
ด้านขวา จุดจุดจุดสามอันอะเห็นป่ะ
อ๋อ แคทเหรอ
มันมีสิบสามอันแล้วก็มีแบตเตอรี่สามอันเนี่ย <laughs>
กด กดแท็บไงเพื่อปิดเปิด อ๋อโทษโทษโทษ
เนี่ย
จะสร้างบรรยากาศเลยเพื่อน
ไม่ใช่บางทีก็นึกว่าแบบมันมืดจนนึกว่าแบบกูเปิดหรือกูปิดอยู่
เอกไม่เอกปรับ low graphic หรือเปล่า
ปรับสวยเกินจนแม่งปวดใจ เฮ้ยแบตเตอรี่เก็บมาก่อนเราต้องใช้แบตแบบไหนวะ
ไม่รู้เก็บมาก่อน
อ่ะ
ไม่มันเป็นแบตทั้งหมดเลยเอกจะแบตแบตใหญ่แบตเล็กเก็บได้หมดเลย
เอาเหรออ่าเหลืออีกสองอันนะวิเก็บดิใครเจออะไร ข้อความเหรอ
เขาเจอสมุด
ได้โน้ตไง
เขาเจอสมุดตรงนี้
งั้นถ้าไอไอโน้ตน่าจะเป็นแบบเนื้อเรื่องเสริมเออรูป ผู้ใด
อ้าว
เก็บรูป น่าจะอยู่ในกด B น่าจะอยู่ในกระเป๋า นะอยู่ในกระเป๋าจริงด้วยนะ
น่า น่าจะต้องไขปริศนามันบอกเขามีพัซมันเขาบอกว่ามี puzzle ด้วย เอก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  ถือคาเมล่า แล้วก็เดินไปตรงโน้น ถ่ายให้ทันนะ
อ้าวแล้วมันจะติดไหมเนี่ยกดคลิกกดอะไรวะคลิกซ้ายอ่ะ
แล้วนะ
อ้าว
เฮ้ย
ถ่ายถ่ายถ่ายได้ไหม
อุ๊ย
Huh? What was that?
เออกูว่า
ถ่ายได้ไหม
ไม่รู้ <laughs> ตกใจกัน
Larry, are you playing games with me? Did you hire someone to frighten me?
อีวิ
It's not funny.
อะไรอะ <laughs>
แค่ แค่ฟังเพื่อนก็หลอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ตีด้วยกล้องแม่งเลย
อะไรเขาผิดอะไรอ่ะ
ไอ้มะเขือพวง
<laughs>
เก็บแบตเตอรี่ไม่แคเอ้ยเจอตังเก็บเก็บ
God, man, go to
อุ๊ย
เก็บเก็บ
hell.
โต
เก็บ
I didn't
ตังเต็มเลย
เก็บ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 
sign up for this.
ไม่รู้มันเพื่ออะไร อิสล็อก เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวบอสจะลองเล่นอันนั้นดูอะ
วิ
ฮะ
คำว่าแอบในตู้ได้มันหมายความว่ายังไงวะ
ไหน
มันก็ตามนั้นแหละ
เอกอยู่ไหนอะ
แอบในตู้เข้าไปดิอ๋อ ดูไม่ออกเลยว่าแอบอยู่ตรงนี้
เออ
เอาแอบซ้อนได้ด้วยเหรอเนี่ย
ดีแล้วเอกอย่าอย่าไม่ให้มันซ้อน
อ่าเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ไม่เราต้องสำรวจตามห้องนั่นแหละ
แบตเก็บเก็บ อ่ะวีเก็บตู้นี้ไป เอ๊ะจะ
โอ้
What is this place? Some sort of puzzle?
อ๋อนี่ ไงมันต้อง puzzle เนี่ย
This place really is secure, huh?
จะเอารูปมาใส่
อ๋อเนี่ยรูปมาใส่เอ๊ะเราเจอแค่สองเองนี่ เอาอันที่สามอยู่นี่
ใช่
แล้ว อันไหนคือรูปอะไรอ่ะ นะ
ถ้ามันเป็น puzzle
เออ
แป๊บนึงนะ
เพราะอันนี้ไม่รู้ไงว่าอันไหนก่อนไหนหลัง
ถ้ามันเป็น puzzle มันต้องเรียงลำดับเลย
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง
แป๊บนึงต้องเปิดกระเป๋าก่อน
ต้องเปิดค่อยค่อยมาใส่คีย์
เออไม่งั้นเต็ม
เฮ้ย
There we go. The feeder shouldn't be much
แง่ โอ้อัจฉริยะ
หยิบกุญแจไปเลย
further from here.
เงา ก็ต้องห้องไหนที่มันล็อกอะที่มันบอกอะ
อันนี้ล็อก เออแหก
จะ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 กดปิดทำไมล่ะ
บอลลูม
เปิดไฟ
เซลบ็อก
โอ้โห
เซลบ็อกเอ เซลบ็อกเอเอก
ฮะ
เซลบ็อกเอ มันห้องขังนี่
มันห้องแบบขังแบบ ผู้ป่วย
นี่มัน
ต้องแล้วมีคำใบ้อะไรต่อไปปะกุญแจ
กุญแจ
กุญแจใช้กับห้องนี้ใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่
เอ้ย
อุ้ย
คาซีนเหรอเข้าไปดู เออ
Jeez, you scared me. What are you still doing here?
It's it's here.
Yes is here
Hide!
มันอยู่นี่
อยู่
อุ้ย
ยังยังเฮ้ย
มันมาแล้วเอก
เสียงเวลาหมายความว่าไงวะ
เอกเข้ามาเข้ามาปิดประตู
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ล็อกได้ไหม
ล็อกไม่ได้เว้ย
ล็อกได้ไหม เอกปิดไฟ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 เดี๋ยวนี้
เออ <laughs> ทำไมวะ ปิดก็ไม่เห็นนะดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กด อี เอ็ม เอฟ ดิ ระดับไหน
กดอยู่เขียวยังเขียวอยู่
เขียว เขียวก็ปลอดภัยดิ โอ้ยเชี่ย
แต่มันแต่มันออกล่าแล้วนะเอก
<laughs> โดนเต็มๆเลย
อ้าว เออ
เจอหน้าแล้วเหรอวิ
ใช่เจอเต็มๆเลยดำปีเลย
โอ้ยเชี่ยขี้อีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
มันหายไปแล้วเอก มันไปแล้ว
และไอ อี เอ็ม เอฟ นี่มันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยมันยังเขียวแล้วมันจะเจอผีเนี่ยคือเอ้ย
ไม่เห็นขึ้นเลยเลยอ่ะ
เงาอะไรวะ เดี๋ยวมันมีที่เปิดไฟปะเนี่ยมีนี่
มีมี
เออ แล้วเราควรไปห้องสุดท้ายไอ้เมื่อกี้ก็เดินมาเกือบห้องสุดท้ายแล้วมันก็พา
โอ้ยเอกหลบใต้เตียง
ฮะ
<chuckles>
เอา มีหลบใต้เตียงด้วยเหรอ
ใช่หลบใต้เตียง ด้วย
Hey, are you
ไปวิห้องไปต้องต้องไปทางนู้นแล้ว
ไป
มีแต่แค่นี้มันล็อก เฮ้ยเชี่ย <laughs> สัตว์เอ้ย
อะ
เดินตรงไปดิ
อะไร
มันเป็นหุ่นนั่นแหละแต่แบบ แสงพอดีไงเทียนอ่ะนึกออกว่าเดินมาตรงนี้แม่ง jump scare เลย
โอ้โหเอกเห็น
อุ้ย ตายแล้ว
<chuckles> ตายแล้วแล้วเอกดูข้างหน้าตรงนู้นน่ะ
ไหนวะ
ทางตรงนั้นนะหุ่นเต็มเลยอะ
มันจะเดินมาบีบคอเราไหมเนี่ยโอ้ห้องนี้แม่งกว้างชิบหายเลย ใครโยนออกมา
ไชโยนะปากเถื่อนอ่ะ
โยนได้ไหมเนี่ย ไม่มี ตังตัง เก้าอี้ทรมานนี่วะ
เปิดเปิดไฟจริงแล้วเนี่ย
ก็ วิกดวิกดเปิดไปแล้วใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
เออเอา
ไม่เห็นจะสว่างเลย
ไฟฉาย ไฟฉายเนี่ยเออเนี่ยแหละสว่างแล้ว เกม
เมื่อกี้ไม่เห็นสว่างเลยดำปึ๊ดเลย
เกมพอผีนี่มันคงให้สว่างเยอะหรอกมั้ง เออ เธอนอนอ๋อโอเค เนี่ยขนาดไปเกม Roblox นี่ยังตื่นเต้น ไปต่อ ไม่เจอตังเก็บก่อน เฮ้ย
อุ้ยชิต
เฮ้ยพี่ ห้องแม่งแดง
มันจะอิเซไคไหม
ยังไง
ไม่รู้ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ก่อน
รอรอถ่ายรอถ่ายมันจะมาไหมวะ
ถ่ายไว้ก่อน
เลิกสวดดิ
อ่ะหายไปแล้ว
โอเคนี่แหละปลอดภัยแล้ว <laughs> แต่แม่งมืดว่ะ อันนี้ปิดไปข้างนึงดิ
โอ้โหเสียงประตูไปเลย
เอาปิดแม่งให้หมดเลยอ้าว turn on เปิดไฟแล้วเออแม่งไฟอยู่ตรงนี้งั้นก่อนเข้าเข้าประตูต้องดูซ้ายดูขวา
อ่ะ เออ
เออมีแค่นี้มั้ง อ้าวมัน is lock อะกุญแจใช้ได้ป่ะวิใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้อะ
ไม่ได้เลยอะ
ต้องหากุญแจเหรอ
ไม่น่าจะใช่กุญแจนี้
ไอ้เล่นเกมผีไม่เท่าไหร่ไอ้ที่กังวลหรือกลัวที่สุดคือหาทางไปไม่เจอ
ไม่น่าใช่มั้ง แล้วเอกไปไหนอะ
ก็หาหากุญแจหรือหาอะไรเจอแล้วเหรอ
เปล่าเขามาตรงเนี้ย
อันนี้มันย้อนกลับนี่
ใช่มันมีทางอื่นให้เราไปอีกอะ
ไหนอะ
นั่นไง
อ๋อก็อารมณ์แบบเอาถ้ามันไปไม่ได้งั้นก็โอเค
ถ้ามันล็อกก็ไปไม่ได้ไง
อ่า อุ้ย
อุ้ยเหี้ย <chuckles>
จ้าหุ่นสวย เป็นไรวิ
นำดิ
เอ้ย ขนาดเกม Roblox ง่ายๆเนี่ย วิ ห้องนู้นมันเปิดแล้วอะ
อุ้ย
แล้วเสียงอะไรอะ เออฟังไว้ฟังไว้เออเดี๋ยวเขาเก็บตังค์รอเก็บแบตด้วยมีมีแบตไหมให้อันนึง
เซลฟี่
อ๋อมีกล่องเนี้ยเอาวิเก็บไปสี่แบตอ่ะวิอยู่ไหนวะ
ไหนอะซีแบต
นี่ไงฝั่งนี้ดูให้มันครบดิ เอาแล้ววิเอายังไงดีโทรเรียกตำรวจได้ไหม
เจ้าเลยเหรอ ว้าเอกเอก
What the hell is going on in this place?
ฮะ ฮะฮะอะไรปีก่อนอย่าเพิ่งอย่า เพิ่ง
What the hell
ยังไม่คุยยังไม่คุยยังไม่คุย อ๋อมีแบตเก็บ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  เก็บ เก็บตัง แบตตรงนี้อีก เทียนมันไม่หมดใช่ไหม
เทียนไม่น่าหมดหรอก
นี่ใช้เทียนมากกว่าไฟฉายเนี่ย
แต่ที่ไฟฉายมันจะถึกกว่าเทียน
ถึกนี่คือ
เทียนมันถึกกว่าไฟฉาย
อ่ะแต่ก็นะเป็นการมันเป็นนี่ไง common sense ในการมองไง
มันเป็น มันเป็นนิยามประมาณว่าแสงไฟ เทียนแม่งน้อยกว่าไฟฉายอะ
เทียนเทียนก็ใช่ไงเทียนแม่งต้องแบบเนี่ยอย่างเงี้ยระยะไหนอะเนี่ยระยะเนี้ยถึงจะเห็นไอ้หุ่นเนี่ย ไม่มีใครมาบีบคอกูนะ จะจะจะเออเอ๊ะ
อุ้ยเอกกี้ <chuckles> มันโดนไปหาเอกหมดเลย
เห็นแล้วไงเห็นแล้ว
แล้วเอกเข้าไปไม่ได้
อะวิเข้าไปไม่ได้อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา คีย์ดีวิใช้เออใช้คีย์ได้ปะ
เสื้อฟรี
ให้วิเป็นคนใช้ใช้คีย์ด้วยขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> ได้ไหม
ได้
ได้
ไม่ใช่ประตูนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ฮะ
ต้องไปต่อ
อย่า อย่า อย่าหันมาไหมมันต้องหันแน่เลยเปิดวิ
นึกว่าเอกจะร้องเพลง
อ่ะเปิดได้ไหมหันมาไหมไม่หัน ปิดไปปิดไป
นึกว่าเอกจะร้องเพลง อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เอกมันล็อกประตู
อิสล็อกเหรออ้าวไม่ล็อกเลย
เมื่อกี้มันได้เสียงล็อกประตูดังแกรกเลยอะ
เปิด
เฮ้ย
แค่เสียงประตูปิดเจ้าวิ เฮ้ยเฮ้ยวิไทยไทยดิ
เฮ้ยชิ ท้ายถูก
แค่มาหลอนเฉยๆไม่มีอะไร นึกว่ามี damage
ไปไงเอกหาอะไรเนี่ย <chuckles>
เป็นคนนำเสนอเองนะไอวีเอ้ย <laughs> ต้องเล่นให้จบนะเว้ย
เลขถ่ายไว้เหรอ
เออ
<chuckles>
ฮะฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
เราเราต้องเราต้องร้องเพลงปลุกใจ
ปลุกไม่ขึ้นแล้วระวังนี้
อย่าเลิศนะอีกอะ <chuckles> นะอีกอะ
เราต้องไปอันนี้ cell block B ใครดันหลังวะ
แต่ว่าปี ก็ไม่ได้ดัน
เมื่อกี้แม่งไหลน่าจะเกี่ยวกับเซิร์ฟ ประตูเยอะบางทีแบบ อืม
เอก แล้วรถเข็นข้างหน้านั้นมันไม่ปลอดภัยเลยอ่ะ
หืม ไหนวะ เทียนไม่เห็นไง
นู่นน่ะ
ก็มันไม่เห็นนะระยะมันอ่ะอ่ะอ่ะโหลดผีเอาเมื่อกี้กระตุก
เลยอ่ะ
จ้า
เอกแป๊บนึงดิดูส
ฮะ
สวิตช์ก่อน
อ๋อเออ
นู่นน่ะ
อ๋อเนี่ย ในใจนี่คือถ้าเข้าไปในระยะหนึ่งนี่มันน่าจะพุ่งเข้าใส่ <laughs> อารมณ์แบบเล่นเกมกึ่งกลัวกับกึ่งตกใจเอ๊ะ ตีด้วยเทียนเลยแม่งอยู่ดีก็ถ่าย เอ้ย
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออผู้พัฒนาครับล้อมันไม่หมุนครับมันไหลได้ไงฮะ
เอ๊ะแล้วห้อง
ห้องไหนที่เปิด
ปิดประตูเลยอ่ะ
ห้องไหนเปิดเมื่อกี้วะ
ห้องห้องนี้เปิด
มีอะไรมีอะไรเป็นพิเศษไหมวะ
ห้องเนี้ยเปิด แต่ห้องห้องอื่นยังปิดหมดเลย
ห้องไหนเข้าไปบ้างแล้ววะเดี๋ยวงง เออส่องวิส่องไฟฉายแต่แบบมันเห็นของใครของมันหรือเปล่าวะมองไม่เห็น วิไม่ถือกล้องเลยแต่กล้องนี่มันคือยังไงถ่ายให้ผีมันหายไปเหรอ
เนาะ น่าจะใช่เหมือนกับว่าตัวที่มันตามล่าเราอ่ะมันทำให้สตันอ่ะ แล้วเอกมาดันเขาเข้าไปทำไม <chuckles>
เรา คือไม่รู้ก็เดิน เอาละประตูสองบานสุดท้าย มีหาไม่ทุกห้องอ่ะ อือหือแสบแต่ ต้องเข้ามาเปิดดิ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า อุ้ยสว่างดีเว้ย ชะเง้อเอ๊ะ เฮ้ยวิ อะไรอะเก็บ มันคืออะไรวะ โมเดลพิกอ๋อ
โมเดลโมเดล
วิมันขึ้นเสียงเตือนตึ้งเหมือนกันไหม
อือฮึเหมือนกัน
แล้วนะโอเค
อ๋อเขาต้องเก็บแยกเอกเก็บใครของมันของใครของมัน
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าเก็บพวกปริศนา puzzle เนี้ยเราต้อง
This must be it.
เก็บด้วยกัน อ๋อได้ achievement ด้วย
เหมือนกันนั่นแหละ
chapter หนึ่งผ่านแล้ว
อ้าว